องค์กรอีกองค์กรหนึ่งก็คือภาคการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการประสานกับผู้ประกอบการการประสานกับหน่วยงานของภาครัฐอย่างสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีนะครับหรือหอการค้าเองก็เคยประสานมาแล้วมาถึงภาคของการศึกษาครับผมจะพูดถึงภาคนี้บ้างนะครับโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ภูวดล วรรธนะชัยแสงนะครับพูดถึงความต่อเนื่องนะฮะเมื่อสักครู่เราคุยสององค์กรแล้วนะครับจากสสวก็ดีจากหอการค้าก็ดีมาถึงมหาวิทยาลัยบูรพาบ้างในการการทำความร่วมมือกับตรงนี้ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่โลกของ เอ อี ซี ตรงนั้น
ก็คือผมขอเท้าความนิดนึงนะครับว่ามหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีเนี่ยครับเป็นโครงการขยายโอกาสทางการศึกษานะครับแล้วก็ได้มาตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่นะครับแล้วณปัจจุบันมีเปิดทำการสอนเนี่ยสามคณะคือคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ซึ่งประกอบไปด้วยสาขาที่เป็นทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้านการตลาดและทางด้านเทคโนโลยีการเกษตรและล่าสุดกำลังเปิดเรื่องของโลจิสติกส์และการค้าชายแดนซึ่งจะตรงกับทางด้านนี้ด้วยนะครับ คณะที่สองคือเทคโนโลยีทางทะเลนะครับเราก็จะ มีการให้ความรู้ทางด้านการประมงนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของจันทบุรีเช่นเดียวกันและสุดท้ายคือคณะอัญมณีนะครับซึ่งในคณะอัญมณีเองเนี่ยก็ประกอบด้วยสามสาขาวิชานะครับก็คือสาขาออกแบบเครื่องประดับนะครับคณะ สาขาอัญมณีและเครื่องประดับและสาขาธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับนะครับแล้วก็ทั้งสามสาขานี้เนี่ยก็ สามารถคือครอบคลุมในธุรกิจนี้ เป็นอย่างดีนะครับในการจะประกอบธุรกิจทางด้านอัญมณีและเครื่องประดับ ก็ในในช่วงที่ผ่านมานะครับทางคณะได้มีโอกาสได้ได้มีส่วนร่วมในการ ช่วยส่งเสริมธุรกิจอัญมณีในจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยร่วมกับทางพาณิชย์จังหวัดนะครับแล้วก็ทางจังหวัดจันทบุรีในการ ให้ความรู้กับผู้ประกอบการในจังหวัดจันทบุรีทั้งในการให้ความรู้ในเรื่องของอัญมณี การให้ความรู้ในเรื่องของการขึ้นรูปตัวเรือนเครื่องประดับการเจียระไนพลอย
ครับ
นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมนักธุรกิจหน้าใหม่ในจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับซึ่งทำไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ อ๋อก็คือผู้ประกอบธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี อยู่แล้วด้วย
ครับบางส่วน
นะครับ อืมเอ๊ะแต่ผมยังเห็นนะครับว่าผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ในจังหวัดจันทบุรีเองยังยังมีไม่มากไหมครับที่ไปขอความช่วยเหลือ
ครับเอ่อจริงๆผมลืมลืมบอกไปนิดนึงว่าคำความขวัญของม.บูรพานะครับก็คือคิดไม่ออกบอกม.บูรพานะครับเพราะฉะนั้นทาง ผู้ประกอบการนะครับในจังหวัดจันทบุรีเองถ้าหากว่ามีโจทย์หรือมี เรื่องที่ต้องการจะให้ทางนักวิชาการในม.บูรพาเนี่ย
อือฮึ
ช่วยในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยที่ที่มหาวิทยาลัยนะครับเรายินดีให้การช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ครับ ครับ คิดไม่ออกบอกมหาวิทยาลัยบูรพานะครับต้องรวมตัวอะไรกันอย่างไรเดี๋ยวจะกลับมาถามอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้รอบแรกเนี่ยเราคุยกันในภาพรวมๆกว้างๆก่อนนะครับว่า SME เอ๊ะมาเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับภาคการศึกษาได้อย่างไรก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะบอกไปแล้วเมื่อตอนต้นนะครับว่าเกี่ยวพันกันแน่นอนด้วยหนึ่งท่านแล้วนะครับอาจารย์ภูวดลมีโครงการอื่นๆที่จะมาเสริมไหมครับที่พูดถึงในรายละเอียดนิดนึงในการอบรม
ในรายละเอียดเรื่องของการที่ที่ได้รับมอบหมายมานะครับในการที่จะ ร่วมให้ความร่วมมือในการให้ความรู้นะครับ
ครับ
โดยที่ของคณะอัญมณีเนี่ยเราเล็งเห็นว่าเรื่องของการออกแบบเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องของแฟชั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราแล้วก็การสร้างแบรนด์
อืม
เนื่องจากว่าเรื่องของ งานศิลปะเรื่องของความประณีตของงานของเราเนี่ยเป็นที่มีชื่อเสียงนะครับและผมมั่นใจว่าถ้าหากว่าเราคนคนที่ ผู้ค้าในจังหวัดจันทบุรีถ้าเกิดว่าสามารถที่จะสร้างแบรนด์
อืม
นะครับขึ้นมาได้นะครับมีโอกาสที่จะเข้าสู่ตลาดอาเซียนได้สูงมาก
อืม
นะครับโดยที่เราก็เลยมีประเด็นในการที่จะเปิดการอบรมนะครับสี่ประเด็นนะครับก็คือประเด็นแรกคือเรื่องของ การให้ความรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบของเครื่องประดับและการจัดวางสีของอัญมณีบนเครื่องประดับนะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเขียนแบบแหวนขั้นพื้นฐานแหวนและต่างหูนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าการตลาดก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันในการที่จะทำให้ผู้ค้าของเราเนี่ยมี
ครับ
ศักยภาพในการแข่งขันนะครับเราก็เปิดอีกประเด็นนึงคือการวางแผนทางด้านการตลาด
อืม
และอีกประเด็นนึงก็คือการเขียนแผนธุรกิจ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของเงินทุนที่จะใช้ในการลงทุน
อืม ครับ
นอกจากนี้นะครับเรื่องของความประณีตเรื่องของการที่เราเนี่ยอยู่อย่างสงบมานานเรามี
มีเรื่องการผลิตการตลาด
เวลาในการที่จะสรรสร้างงานที่สวยงามและประณีตนะครับเท่าที่ผมได้ทราบมานะครับอินเดียจีนเองถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่ตีว่า
ศิลปะแล้วทีนี้
Made in Thailand เนี่ย
อืม
ราคาก็จะสูงกว่าตัวที่ผลิตในในเมืองของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะครับแค่คำว่า
อืม
Made in Thailand เนี่ยเราก็มีมีมีคลาสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วใช่ครับ
เป็นแบรนด์แล้ว อืม
ก็นอกเหนือจากนี้เราก็ต้องพัฒนาแบรนด์ตัวนี้ขึ้นมาครับโดยที่ในจังหวัดจันทบุรีก่อนหน้านี้นะครับทางคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนำโดยดรนันทรัตน์นะครับดรนันทรัตน์บุญนาคก็ได้รับงบวิจัยจากทางสถาบันวิจัยอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาตินะครับมาทำการ วิจัยเรื่องการพัฒนาการนำพลอยเนื้ออ่อน มา setting มามามาทำเครื่องประดับที่ทำจากเงินนะครับโดยใช้หาอัตลักษณ์หรือหาเอกลักษณ์ของตัวจังหวัดจันทบุรีจันทบุรีในการที่จะทำออกแบบออกมาแล้วก็เปิดตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ครับ
โดยเราก็ได้ยึดแบบสำคัญก็คือแบบของศิลปะย่านการค้า ริมน้ำนะครับซึ่งเป็นลายขนมผิงเป็นหลักนะครับเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของจันทบุรีอย่างหนึ่ง
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ลายขนมผิง
ใช่ครับ
นะครับ
ขนมปังขิง
โดยการันตีโดยจังหวัดจันทบุรี
ใช่ครับ
ไม่ใช่สำนักงานพาณิชย์อย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ
นะเพราะไปไกลกว่านั้นแล้วเพียงพอหรือยังครับกับการที่จะ
ฮะ
ก้าวเข้าสู่โลกของเอเชีย
เออผมขอ
เออ
อ่ะ
อีกนิดนึงครับนอกจากนี้พอถึงตรงเรื่องของแบรนด์พลอยจันทร์ทางมหามหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยยังมีแลบนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อือ
ที่รับรองออกใบรับรองของอัญมณีนะครับโดยที่สามารถจะใช้บริการได้ที่ หน้าตึกเคพีแกนในวันศุกร์แล้วก็ที่ตึกจันเต็มในวันเสาร์ในการที่
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการผู้ประกอบการอยากจะได้ใบรับรองที่ออกจากสถานศึกษาเนี่ยนะครับที่ของคณะอัญมณีเนี่ยนะครับว่าเป็นพลอยแท้
อืม
นะครับสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ ปัจจุบันนะครับ ได้รับความนิยมเท่าเท่าที่ผมได้ได้ทราบจากผู้ประกอบการมาลูกค้าต่างชาติบางคนชี้มาเลยว่าต้องการแบบรับรองจากที่นี่
ครับอืม